ปลาคุกข้างๆ
เฮ้ยจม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 โอ้โห
อันไหนอ๋อ
จมโอ้ยเฮ้ยอะไรอะ โอ้ยโอ้ยเฮ้ย ว้าวเฮ้ยเอเลี่ยนมา
สวัสดีค่ะพบกับปันปันในช่องปลาเขาเราธรรมชาติค่ะวันนี้ปันก็จะไปตกปลาคันไม้ไผ่กันอีกแล้วนะคะแต่ว่าเช้านี้อากาศครึ้มนะคะแล้วก็มีฝนลงเม็ดนิดๆหน่อยค่ะ เดี๋ยววันนี้ปันก็เลยจะลองไปตกปลาดูนะคะปลาว่าปลาจะกินเบ็ดปันหรือเปล่าอากาศแบบนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราไปตกปลากันเลยดีกว่า
ยังไงยังไง อ่ะต่อตึ๊บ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  มาแล้ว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 โอ้โหสู้โอ้ยปลา
หมอนตะกาปลาชะลา
เอ้ยไอหมอตะกาบ
ปลาหมอตะกาบเอ
อืม้
ยถึงว่ามันไม่จม
สายสวยอยู่นะ
ได้แล้วได้แล้วตัวแรกมาแล้ว
ตัวแรกมาแล้วนะครับ <laughs> ได้แล้วปลาหมอตะกับ ก่อนหน้านี้คือ <laughs> เบ็ดติดอยู่ <laughs> กำลังแก้เบ็ดอยู่ค้างอยู่ตรงนู้นนะครับเห็นส้มๆไหมน่ะในกอหญ้า สงสัยปลาอยู่ในกอหญ้าเข้าไปเฟี้ยงในกอหญ้าเฉยเลยนะ
อะ ปลาอยู่ในกอ
เลยต้อง ปลดอยู่
ปลาอยู่ในกอ
ตัวแรกมาแล้วครับเปิดประเดิมด้วยปลาหมอตะกับ
ว่าแล้วทำไมดึงไม่จบอ๋อตัวเล็กนี่เอง
โอเคเดี๋ยวเราดูต่อครับผม จมไหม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  อุ้ยอุ้ยตึ๊บตึ๊บตึ๊บหมอหมอ อุ้ยหมอตะกับอีกแล้ว
โอ้ อืมไซส์สวย
ได้อีกแล้ว
โอ
อุ้ยตัวดี
้
มีหมอตะกับอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม
อือหือ ไซส์ยังสวยเลยอ่ะโห
อืม
รู้แล้วคือเราไม่ต้องปล่อยให้จม พอมันเริ่มตอดตึ๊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 ดพอเรารู้สึกได้เราดึงเลย
อ่ามันอยู่ที่บางตัวก็ได้นะเออทุกตัว
อืม
บางทีมันอาจ
มันตัวก็อาจจะไม่ติดเบ็ด นี่ไซส์สวยเลยอะ
นี่ใส่ใส่ใช้ได้ครับปลาหมอตะกับ แต้มที่สองมาแล้ว ตอดซะสวยเลยตึ๊บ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 
เมื่อกี้ฝนจะลงเม็ดตอนนี้ก็มีแดดอะไรของอากาศก็ไม่รู้
บรรยากาศแบบเริ่มมีแดดนะครับ
เมื่อกี้ฝนลงเม็ด
เมื่อกี้มีเริ่มมีแดดอ่อนๆแล้วก็ตอนนี้มีเมฆมีละอองฝนสลับกัน บรรยากาศแบบ
อากาศแบบยังไงบอกไม่ถูก
บอกไม่ถูก บอกไม่ได้เลยว่าอากาศเป็นแบบไหน มามามา ต่อแล้วครับ ลากแล้วลากแล้วอุ้ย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 
อุ้ย
หูพี่จังหวะ
อุ้ยใจร้อนใจร้อน
โอ้ย ใจร้อนไปหน่อยอะ แต่แต่กล้องน้องเอ็ดเจ้าแม่แล้วนะครับ ใจร้อนอีกแล้ว รอบเมื่อกี้ก็ไม่โดน เอาใหม่เอาใหม่ กำลังลากเลยอะ
เอ้ยสวย
ยังไงจมสักทีครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นไงโอ
อืม้ อ๋ออืม
มาจนได้เป็นไงล่ะต้องต้องนานๆ
คือมันกินแบบลีลามากกว่าจะได้ตัวนี่นะ
กว่าจะได้ฮะรอนานเลยอะ
แต่ว่าปลาหมอตะกับที่นี่คือคือยังไงอะไซส์สวย
ไซส์ใช้ได้เลยไซส์ประมาณนี้ครับ ไม่เล็ก ไม่เล็กไป
ไม่ใหญ่เกิน
แล้วก็แล้วก็ไม่ใหญ่มาก ไซส์พอดีพอดี โอ้ สองสามทีแล้วที่หนึ่งไม่โดนนะ
อืม
กว่าจะได้
กินเหยื่อไปอิ่มแล้ว
แหม กินเยอะอิ่มพอดีอะ
โอ้ ปลาฮุกข้างๆ
เฮ้ยจำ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 โอ้โห
อันไหนอ๋อ
เอาโดนด้วยโดนโดน
โอ้นี่ไง
โอ้ โอ้
โอเค
งงอยู่อะไรครับ คุณพี่งงอะไรครับ ปลาตอนไม่รู้ตัวเลย
เมื่อกี้ปลาคุบอืม
อ๋อเขาไปมองปลาฮุบอยู่
อืม
แล้วไม่ดูเลยว่าปลากินเบ็ดตัวเองแล้ว
ปลาหลุดนี่หมอตะกับอีกแล้ว
นี่ วันนี้คือสงสัยเรามาตกหมอตะกับนะครับ
เฮ้ยแต่ไซส์ใหญ่ไงชอบ
ไซส์ใช้ได้ใช่เลย
วันนี้ปลาอะไรก็ไม่เข้าเลยนะคะนอกจากหมอตะกับอย่างเดียวค่ะ
นั่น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 ต่อแล้วต่อแล้ว เฮ้ยอุ้ยมาแล้ว
โอ้
มาแล้วครับปลาหมอตะกับอีกแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
นี่
โอ้ปันก็ย้ายที่มาแล้วนะคะปันเพิ่งจะย้ายมาแล้วปันโยนลงไปได้เลย
ต้องใส่โดนโดนจุดเรียกปันปันว่า
วันนี้เรียกปันปันว่า เจ้าแม่ปลาหมอตะกับค่ะ
เจ้าแม่ปลาหมอตะกับ
ได้แล้ว โอ้ ยังไม่ทันได้เกี่ยวเบ็ดคันอื่นเลยนะคะ
เพิ่งจะเหวี่ยงคันแรกนะ สงสัยโดนปลาอยู่ใกล้ๆครับผ่านมาเจอโดนซะเลย เอาไปจมจมมาแล้วมาแล้วมาเอ้ย
ยอ
มาอีกแล้วครับปลาหมอตะกับ
โอ้ปลาขึ้น
โอ้เห็นพายเลยใช่ไหม
เออ
โอ้มันตามมามันตามมา
เฮ้ยปลาอะไรอะ
ปลาไม่รู้ครับแต่ว่าคือวันนี้หมอตะกับล้วนๆ
ปันดึงตัวนี้แล้วปันเห็นไผ่มันขึ้นตรงนี้ใหญ่มาก ไม่ไม่ใช่ตัวไผ่ตัวนี้นะคะ
ตามกันมาสงสัยตามกันมา อ้าวต่อแล้วต่อแล้ว ลากลากเอ้ย
จ้า
อุ้ยหลุด โอ้หลุดพอดีเลย เฮ้ยใส่ใส่ใช้ได้ใส่ใช้ได้ ใส่สวิงไว้ก่อนนะ เข้าไวนะครับ <laughs> สนุกเลยเป็นปันวันนี้ ต่อแล้วลากลากอุ้ยสองคันสองคันสองคัน อื้อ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 มาแล้วตัวหนึ่ง
ไอ้หลุดเลย
อุ้ยอุ้ยจะตกน้ำแล้ว
อยู่ไหนอะ
นั่นอยู่ข้างตะลิง นี่อยู่ข้างตะลิง อีกคันตอนอยู่นะครับ นู่นนู่นนู่น เข้าสองคัน
นึกว่าหลุดไปแล้ว
เฮ้ยคันนั้นเหมือนจะลากไปนะ สังเกตสังเกต อ้าวอุ้ย
อุ้ย
หูหลุด
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ตึกๆใช่ไหม ไม่โดนเหรอ โอ้ย ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยยังได้ตัวหนึ่ง จับปลาสองมือเดียวมันจะไม่ได้เลยเมื่อกี้ก็เกือบหลุดแล้ว ตกน้ำไปแล้วเมื่อกี้นี้เอาลากไปไหนอะ ลากไปไหนครับลูกพี่ เอาเอาเอา เอาเอาอุ้ย เอ้ยยังไงอะลูกพี่ครับลูกพี่ครับโอ้ย
อู้
ลูกพี่ตัวพัดแรงไปเปล่าครับ
<laughs> เออ
ความรู้สึกว่าตวัดแรงไปไหมเนี่ย โอ้ย ต้องใส่ต้องใส่ปากฉีก
เออรู้แหละ
เอาเอาเอา อุ้ยอุ้ยสู้โอ้โห
อู้ ว้าย
ว่ายมาแล้ว อุ้ยดูเข้าตะกล้อง
นี่
มาแล้วปลาเอเลี่ยน
ปลาเอเลี่ยน
ปลาเอเลี่ยนนะครับโอ้ย
นี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวจับให้นี่ครับ ปลาเอเลี่ยนมากินเบ็ด โอ้ยใช้ได้เลย
นึกว่าปลานิล
นึกเออนึกว่าปลานิลแล้วก็นึกว่าปลาหมอตะกับด้วย กินไวมาก
เอ้ยอะแล้วข้างหลังมันเป็นทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ไหน อะไรไม่รู้ครับน่าจะเป็น เป็นแบบนี้ของมันเองมั้ง เราก็ไม่เคยเจอเท่าไหร่ไงเห็นแต่ลายๆมันไง
ใช่ แต่ว่าปันปันอะเห็นมันฮุบหลายทีแล้วปันนึกว่าปลาช่อนหรืออะไรหรือเปล่านะฮุบอยู่แต่ที่เก่า นี
น่
ปลาเอเลี่ยน
ี่
สวย
สวยนะ คอกเบสนะฮะ มาได้ไงนะ <laughs> นึกว่าหมอตะกับ
เดี๋ยวนะ
ใช่ใช่ใช่นั่นน่ะตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อ๋ออุ้ยสวย
ดึงยัง
สวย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 เออ่
นี มาอีกแล
มาอีกแล้วหมอตะกับ
้ ว
ตัวยังสวยแต่สีมันเข้มจังตัวนี้มันสีดำเลยอะ
เอ๊ะ ตกปลาที่เดียวกันสีปลาไม่เหมือนกันเหรอ
ฮะ เออตกที่เดียวกันแต่สีมันต่างกันอะ หมอตะกลับเข้านะครับ
เอ้ยเมื่อเช้าที่เราได้อะตัวใหญ่ไซส์ใหญ่กว่านี้
ยิงใหญ่กว่านี้นิดนึง
แต่พอแต่พอเราย้ายมาอยู่นี่ตัวเล็กลงแปลว่าแต่ละจุดไซส์ไม่เท่ากัน ไซส์สวยหลายตัวแล้ว
อืมจอดนิ่มๆ
อืมไม่จม
<laughs> ไม่จมไม่จม โอ้ย ปลาเหรอโอ้ย
โอ้โห
ที่ดึงยากนี่คือติดติดไม้ใช่ไหม
ใจ
ติดไม้แต่จริงๆแล้วตัวแค่นี้แหละ
ตัวแค่นี้เอง
<laughs> โอ้โห
เออ
เห็นดึงเห็น ดึงสนานนึกว่าแต่ตัวใหญ่
เมื่อกี้มันดึงขึ้นมาเห็นอยู่วะ
เออ
คือมันไปติดไม้ข้างใต้ แต่ว่าตัวนี้ตัวเล็กปล่อยไปก่อนปล่อยให้ไปโต
โอ้ นึกว่าดึงไม่ขึ้น <laughs> คุณลอกดาว ที่ไหนได้แหม่
ไปโตนะไป
ไปตัวเล็กไปแล้วปล่อยไปหน่อย
โอ้โห
อุ้ย เอาเอาสักเอาสักคันเอาสักคัน คันนี้ก่อน เออเออเออโอ้ยเอาสักคันเถอะเอาเอาเอาคันนู้นก็ต่ออีก
โอ้ยโดน
มาพร้อมกันเลยมันมาเป็นกลุ่มเดียวกัน
เพราะว่าไซส์เล็กเท่ากันไง
เออยังไงยังไงดูคันนู้นก่อน มือก็ยังถือปลาอยู่ครับ <laughs> เออใจร้อน
นี่ได้แล้ว
โอเคเลย
โหต่อต้องสามคันได้คันเดียว
เอาสักคันเถอะเอาให้มันได้สักตัวก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้เลย จมอย่างนี้ แล้วจะยังไง จมอย่างนี้ก็ต้องได้ตัว
โอ้ปลาอะไร
ไอ้จามาแล้วปลาหมอไทย
โอ้
ตั้งนานกว่าจะได
ถึงว่ามันไม่โดนสัก้ที นี่
จับจับดีๆนะเงือกมันทิ่มอืม
มาแล้วนะคะโอ้โหน่ากลัวมาก ลูกยิก ถึงว่ามันไม่โดน
ต่อหลายทีเลยเนาะ
ใช่
นี่ครับ ไอ้หมอไทยตัวแรกของวันนี้นะครับ
ตัวเล็ก ไซส์ไม่โตมันก็เลยดึงไม่ค่อยโดน นี่ ได้หลายตัวแล้ว นี่
จุดนี้นะ
อืม
หลายตัวแล้วอะ คันนี้ยังไงเนี่ย เฮ้ยต่อต่อ
ว้าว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 
ลากไปไหนวะ เอาเอาเออ
เออ
ลากอยู่นานเฮ้ยคันนึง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 ก็จะจมแล้ว
เออ เห็นแล้วจ้ะเห็นแล้วจ้ะ
จะจมแล้วจะจม <laughs> อยู่ยัง โอ้
เอ้ย
ไม่โดน เออเออเอ้ยหลุด
อุ้ยอุ้ยโดน
โอ้ฟองขึ้นเลย
หลุดเลย
มีน้ำหนักมีน้ำหนัก หลุดไปเลย
นึกว่าจะไม่โดนก็เลยลองตวัดดู พอโดนปุ๊บหลบมันก็หลุด
หลุดเลย
ตอนนี้ก็บ่ายแล้วนะคะอากาศก็เริ่มเย็นแล้วเย็นสบายไม่มีแดดแล้ว
เมฆเยอะด้วยวันนี้ อืม มันเริ่มลากแล้วนะ เอาเลยไหมเอาเลยเอาเลยนี่ <laughs> ตัวนี้เอง เล็กจัด
เพราะว่ามันเล็กเกินมันถึงกินเบ็ดไม่โดนเออ
เล็กจน กัดเบ็ดไม่โดนนะครับขนาดเราเปลี่ยนเป็นเบ็ดตัวเล็กแล้วเหมือนกัน <laughs> มันยังเล็กกว่าอีกอะ
รู้ไหมทำไม ทำไมปลาได้ตัวเล็กเพราะว่าปันอยู่น้ำตื้นนะคะ ตัวนี้ไซส์เล็กเกินปล่อย ไปไปโตไม่นะ เอาไปเอาไปเอาไป
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
อุ้ยโดนโดนโดนโอ้
เอาโดนนี่โดนโดนอ๋อ
โห
ยังจะโดนครับปลาหมอไทย อือหือ
ปันกำลังจะกลับบ้านเลยนะเนี่ยปันกำลังเก็บเบ็ดแล้วโอ้โหอยากจะมาอีก นี่
กัดยากกัดเย็นนะครับ เดี๋ยวก็ยังได้ จมโอ้ยเฮ้ยอะไรอะ โอ้ยโอ้ยเฮ้ย
โอ้
ว้าวเฮ้ยเอเลี่ยนมา โอ้ยจมใจคันนี้คันนี้คันนึง เออเออเออโอ้ยไอเพียน
โอ้ปลาตะเพียน
ไอเพียน
ว้าว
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 มาสองตัวพร้อมกันนะครับดู
โอ้ปลาเอเลี่ยนตัวใหญ่มาก
ปลาเอเลี่ยนโอ้โหหลุดเลยเบ็ดหลุดแล้วอือหือ
โอ้โหมาได้ยังไงเนี่ย
เราเรียกมันว่าเอเลี่ยนนะครับ
อะไรข้อเบส
มันชื่อว่า peacock bass แต่เราเรียกว่าเอเลี่ยน นี
ว้าว
่ ไซส์โอ้ยใหญ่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 
รีบใส่ก่อนเดี๋ยวหลุด
รีบใส่ก่อนเร็วเร็วเร็ว หืม ตอดตึ๊บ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 ทีแรก นึกว่าปลาหมอตะกับ อย่าลืมเก็บปลาตะเพียนนะ
อืม
ให้ปลาตะเพียนตัวเล็กตัวหนึ่งนะครับก็ไม่ไม่เล็กนะแต่ใช้ได้อยู่เลย ดันเข้ามาพร้อมกันอ่ะ
เข้าสองคัน
อืม อุ้ยไอ้กับนี่เอง
อ๋อ นี่อุตส่าห์หนีมาแล้วยังจะมาอีกโอ้
นี่ตัวเล็กมาแล้วนะครับ ยังจะมาเจอตัวเล็กอีก ไอหมอตะกับ เออ เอยอีกกลับอีกแล้
เอออีกแล้วอ่ะ
ว
แต่ว่าตัวก็เล็กลงทุกทีเลยนะ ปันต้องปล่อยแล้วแหละไม่ได้แล้ว ไป เออตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ตัว ตัวใหญ่นี่จมไปเลยนะ
ใช่มันเอาไปเลยแถมกินลึกด้วย
ฮะ ลึกเหรอ
เอ้ยใช่ ไม่เป็นไรแก้ได้
โอ้ย แกได้นะ ไม่ต้องถึงมือตากล้องอะ <laughs> อุ้ย มีเสียงปลาฮุบด้วยนะครับ อู้มาแล้วอุ้ย โอ้ย
โอ
สาย้สวย ตอดง่ายจมเลยนะครับ นี่
อืม
โอ้ยเอ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
เอา
ดูเลย
หลุดเลย ลีลานะ <laughs> เป็นไง อดเลย
โอ้โหตัวใหญ่ด้วย <laughs> ลีลานะ
ไปซะแล้ว ปล่อยปลาซะแล้ว อุ้ยอุ้ย อุ้ย
โอ้โห
ตัวแค่นี้เนี่ยนะ เล็กจัด เล็กสุดๆ
โอ้ยไปนะจ๊ะไปโตใหม่นะจ๊ะ
โอ้จมนิ่มๆแต่ดูมัน ดูตัวมันดิ ลากจม อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
โอ้โหจะโดนหน้าอยู่แล้ว
<laughs> หมอตะกลับอีกแล้ว
แต่ตัวใช้ได้ตัวไม่เล็กนะตัวนี้
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
อืมแต่ดำเลย ดำปึ๊ด
ตัวดำแสดงว่าอยู่ที่น้ำ
อยู่ที่สภาพแวดล้อม
อ๋ออยู่ที่สิ่งแวดล้อม วันนี้ปันก็มาเป็นเจ้าแม่ปลาหมอตะกับนะคะ เพราะว่าวันนี้ปันก็ได้แต่หมอตะกับทั้งนั้นเลยค่ะ ทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์เล็กปันก็ปล่อยไปแล้วค่ะ แล้วอันนี้ก็คือมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ สองตัวนี่สองตัวนะคะ ปันเรียกมันว่าปลาเอเลี่ยนค่ะ ตอนแรกอะปันก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ แต่ว่าคุณตาเขามาดักปลานะคะ เขาบอกให้ปันลองไปตกดูตรงนั้นน่ะ แล้วปันก็เลยมาได้นี่นะคะ ไซส์ใหญ่ด้วย เนื้อแน่นเลยค่ะ เก็บปาก และตอนนี้ปันก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันนะคะ และอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจช่องป่าข่าวเราธรรมชาติด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ